ดาราสาวคนดังฟาดแรง หลังคนสงสัยสามีทำงานอะไรทำไมถึงรวยทำเอาสาวใหม่สุคนธวาถึงกับต้องออกมาร่ายยาว ฟาดเดือดถึงคนสงสัยในตัวสามีดีเจต้นสรพงษ์ว่าทำงานอะไรทำไมสามีถึงรวย โดยสาวใหม่ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ว่า แฮชแท็ก อย่าให้แม่ขึ้น มีคนถามเยอะ สงสัยเยอะกว่า สามีใหม่สุคนธวาทำงานอะไร อาชีพอะไร สามีใหม่สุคนธวารวยไหม สามีใหม่ทำไมถึงรวย ถึงกระทั่ง search ในเน็ตกันเลยทีเดียว ฮ่าฮ่าฮ่า แม่ก็งงว่าคิดอะไรกันอยู่ ทำไมถึงมีคำถามเหล่านี้เกิดขึ้น คิดว่าสามีใหม่ทำอาชีพอะไรที่ไม่ดีหรอคะ แล้วทำไมเราจะต้องกลัวเป็นข่าว แบบที่คนอื่นเขาเป็นกันด้วยคะ บอกเลยเราสองคนทำอาชีพสุจริตมากค่ะ พื้นฐานครอบครัวเราสองคนสอนมาดีว่า อยากรวยเร็วทำอาชีพไม่ดี มันเป็นเงินร้อนใช้ได้ไม่นานหรอก สุดท้ายมันก็ไม่ใช่เงินเรา เราเหนื่อยกันมาตลอดในการหาเงินเข้าบ้าน โดยเฉพาะสามี แทบไม่ได้นอน และทำงานวันละ หกถึงเจ็ด งานด้วยค่ะ ถึงเวลาหลับก็ยังตาไม่หลับ คิดเรื่องงานจนเช้าเลย ถ้าคนใกล้ตัวน่าจะเห็นเห็นกันอยู่นะคะ ว่าตื่นเช้าไปทำงานยังไง เจอสามีใหม่กันตลอด ทุกค่าย ทุกช่อง แต่ไอคนที่มันไม่เคยเจอสามีเวลาทำงาน ก็คือพวกคุณชาวเน็ตทั้งหลาย ที่ไม่เคยเจอ ก็จะสงสัย แม่ก็ไม่ว่าหรอกค่ะ เพราะคุณอยู่แต่ในโลกโซเชียลเท่านั้น เอาเป็นว่าคล่องใจทักถามกันได้ อย่าเอาไปคิดแล้วนินทาหรือพูดให้เราเสียหายกันค่ะ คนทำมาหากินแบบเครื่องจักรไม่ได้หยุดพัก มันจะหมดกำลังใจทำดีกันค่ะอ้อแล้วถ้าอาชีพอะไรที่ไม่ดีนะ ป่านนี้เราสองคนรวยเละเทะไปแล้วค่ะ ตอนนี้ยังเป็นหนี้หาเงินใช้หนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถกันอยู่เลย และที่สำคัญแม่ไม่ต้องมานั่งขายของอยู่แบบนี้หรอกค่ะ เคนะ จบค่ะ รู้เรื่องชัดเจน แฮชแท็ก เลี้ยงลูกสองคนแม่ก็เหนื่อยจะบ้าอยู่แล้ว แฮชแท็ก ต้องมาตอบคำถามบ้าๆไปอีก แฮชแท็ก ประสาทจุดๆๆกันพอดี แฮชแท็ก แม่เป็นคนไม่แรง แฮชแท็ก แต่อย่าแรงกับแม่ก่อน เอาอะไรมารวย คืนเงินลูกก่อนไหมแล้วค่อยรวย ฮ่าฮ่าฮ่า